สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับในส่วนของงานประลองทางวิศวกรรมเครื่องกลหนึ่งนะครับ ซึ่งใน lab นี้นะครับจะเป็น lab การเปรียบเทียบเกจวัดความดันนะครับที่เราเรียกว่าเป็น PRESSURE CALIBRATION นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปของตัวเกจ pressure นะครับที่เราต้องการที่จะเอามา calibrate เนาะหรือว่าเอามาเปรียบวัดนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าเป็น Dead Weight Pressure Tester นะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับของ lab นี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ คือเพื่อศึกษาโครงงานนะครับ แล้วก็ การทำงานของเกจวัดความดันครับสองครับรู้จักวิธีการปรับ นะครับ เปรียบเทียบเกจวัดความดันอย่างง่ายนะครับสามครับเพื่อให้ทราบถึงความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างความดันน้ำหนักนะครับ หรือแรงที่กระทำนั่นเองครับ มีสามข้อด้วยกันนะครับ อ่าเรามาดูครับ ถังวัดอ่าถังเก็บความดันนะครับ หรือว่าแหล่งกำเนิดความดันทุกชนิดเนี่ยนะครับ เราสังเกตนะครับว่าจะมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องมี อุปกรณ์วัดความดันนะครับ ก็คือเพื่อให้เราทราบว่าภายในถังเนี่ยนะครับ หรือภาชนะนั้นเนี่ย นะครับ มีความดันเท่าไหร่นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น นะครับ อาจจะเป็นเนื่องจากการระเบิดของถังก็ได้นะครับ หรือว่า อ่าหรือภาชนะนั้นนะครับ อุปกรณ์วัดความดันนะครับ แบบพื้นฐานที่นิยมใช้กันมานานเลยนะครับแล้วก็มีราคาไม่แพงนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อแล้วก็มีความเที่ยงตรงนะครับที่สูงเนี่ยนะครับ เราก็จะ เอ่อก็คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นเกจวัดความดันเนาะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับ ใกล้ตัวเราเลยเนาะนะครับ ก็จะเห็นนะครับเกจวัดความดันนี่แหละนะครับ ที่จะมีอยู่หลายๆจุดเลยเนาะอย่างเช่นตามแท้งนะครับ แท้งถังความดันนะครับ แท้งน้ำมันนะครับ หรือว่า จะเป็นใกล้ตัวแล้วคือแท้งลมเนาะหรือว่าปั๊มลมก็ได้นะครับ โดยนะครับมันมีหลายหลายแบบเนาะนะครับ มีทั้งกลไกที่เป็นแบบกลไกทาง mechanical นะครับ หรือว่ากลไกทางไฟฟ้านะครับ แต่แบบที่เรานิยมใช้กันมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบกลไกที่เรียกว่าแบบอ่า Bourdon gauge นะครับ หรือที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็น อ่าท่อฝักมะขามนั่นเองนะครับเนาะหน้าตาเป็นเหมือนกับรูปนี้เลยนะครับเนาะอันนี้คือท่อนะครับ Bourdon นะครับบางครั้งเราอาจจะเรียกว่าเป็น bourdon ก็ได้นะครับ เป็น Bourdon tube นะครับ เป็นเหมือนกับเป็น ท่อโปร่งเนาะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีความดันดันเข้ามาเนี่ยนะครับ จะทำให้ มาดันกลไกนะครับ แล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของสเกลนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีราคาที่ถูกเนาะมีความเที่ยงตรงสูงนะครับ เนาะ แต่ว่าเมื่อใช้งานไปนานๆเนี่ยนะครับ ก็ตัวท่อเหล่านี้นะครับ ตัวท่อบูรองเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความล้าเนาะหรือว่าอาจจะเกิดจากกลไกอื่นก็ได้นะครับ ที่ทำให้เกิดการล้านะครับ และทำให้การอ่านค่าความดันนะครับ เกิดการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้องมีการนะครับปรับเทียบหรือว่าการ calibrate นะครับตัวเกจ pressure นั่นเองครับ อ่าเรามาดูในส่วนของทฤษฎีนะครับ แน่นอนครับเราก็จะย้อนไปในส่วนของทฤษฎีนะครับทางด้านของอ่าสถิตยศาสตร์ของไหลเนาะหรือว่า fluid static นะครับ ซึ่งจะเป็นการศึกษาของไหลที่หยุดนิ่งอยู่กับที่เนาะไม่มีการไหลตัวนะครับ อย่างเช่นเขื่อนกั้นน้ำใช่ไหมครับเรือเดินสมุทรเนาะเรือดำน้ำทุ่นนะครับพวกนี้จะเป็นลักษณะของ fluid static นะครับอ่าแล้วก็กฎสำคัญเลยนะครับของกรณีที่เป็นอ่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เนาะเราก็จะใช้กฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะครับก็คือ ซิกมา F ใช่ไหมครับเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับก็คือนะครับวัตถุที่มีแรงลัพธ์นะครับจากภายนอกกระทำนะครับเท่ากับศูนย์นะครับย่อมนิ่งอยู่กับที่นะครับหรือหากเคลื่อนตัวนะครับก็จะเคลื่อนตัวด้วยความเร็วเดิมต่อไปพูดง่ายๆคือไม่มีความเร่งนั่นเองนะครับทีนี้นะครับค่าความดันเนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับต่อตารางเมตรนะครับหรือว่าจะมีหน่วยเป็นปาสคาลนั่นเองนะครับเราใช้ตัวย่อเป็น พี เอ นะครับอ่าแล้วสมการสำคัญเลยนะครับก็คือ P นะครับก็คือความดันเนาะก็จะเท่ากับ F ส่วนด้วย A นั่นเองนะครับเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวแปรหนึ่งนะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการคำนวณนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าความดันนะครับที่จุดใดๆของของไหลเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากันทุกทิศทุกทางใช่ไหมครับแล้วก็ของไหลนะครับอ่าที่หยุดนิ่งไม่มีการไหลนะครับที่จุดใดๆเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นของไหลชนิดเดียวกันด้วยเนาะนะครับก็จะมีความดันเนี่ยนะครับเท่ากันทุกทิศทุกทางนะครับที่เราเรียกว่าเป็นกฎของปาสคาลเนาะอ่านะครับหรือพูดง่ายๆคือที่ตำแหน่งเท่าเดิมเนี่ยนะครับหรือว่าที่ตำแหน่งใดๆเนี่ยของไหลที่มันเป็นชนิดเดียวกันเนี่ยก็จะมีความดันเท่ากันนั่นเองนะครับ <coughs> อ่านะครับทีนี้นะครับการคำนวณค่าความดันเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เป็นลักษณะของ static equilibrium นะครับก็คือใช้กฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะครับ ซิกมา F เท่ากับศูนย์เนาะแล้วก็คำนวณออกมาเป็นค่าความดันนะครับซึ่งเราจะได้ว่าความดันเนี่ยนะครับก็คือมีค่าเท่ากับ rho g คูณกับ delta H นั่นเองนะครับเนาะอย่างกับกรณีแบบนี้นะครับก็จะมีความดันนะครับที่เป็นความดันอ่าที่เราเรียกว่าเป็นความดัน ความดันบรรยากาศเนาะบวกกับความดันของน้ำอีกเนาะถ้าเกิดว่าต้องการถามว่าความดันที่ระดับน้ำตรงนี้นะครับที่ระดับความลึกเท่านี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถหาได้ก็คือเท่ากับ อ่า พี ที เอ็ม เนาะนะครับบวกด้วยความดันนะครับของน้ำนะครับก็คือเท่ากับ rho จี เอช นั่นเองนะครับเป็นต้นนะครับแต่กับเมื่อกี้นี้นะครับที่อาจารย์ได้แจ้งไว้นะว่ากฎของปาสคาลนะครับอ่าปาสคาล law เนาะนะครับอันนี้เขาก็ได้กล่าวถึงว่ากรณีที่ของไหลชนิดเดียวกันนะครับที่ระดับเดียวกันก็จะมีความดันเท่ากันนั่นเองนะครับอ่าเรามาประยุกต์ใช้กับตัวอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าเป็นพวกอุปกรณ์ไฮดรอลิกเนาะเป็นพวกแม่แรงนะครับเราสังเกตไหมครับว่าแม่แรงเนี่ยเราออกแรงนิดเดียวนะครับแต่สามารถยกรถที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักเยอะได้นะครับก็คือเป็นการใช้กฎของปาสคาล law นั่นเองครับโดยกฎของปาสคาล law นะครับก็คือพูดถึงเรื่องของความดันเนาะของของไหลที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะมีความดันเท่ากันนะครับอย่างกับในกรณีของรูปนี้นะครับเราจะพบว่าความดันณตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็จะเท่ากับความดันณตำแหน่งที่สองนั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นครับเราจะได้สมการดังนี้ครับเราทราบว่าความดันเนาะเท่ากับ F ส่วนด้วย A นะครับฉะนั้นครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอฟ หนึ่ง เนาะนะครับคือแรงที่กระทำนะครับตำแหน่งที่หนึ่งเนาะหารด้วย เอ หนึ่ง ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับของตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากับแรงที่กระทำตำแหน่งที่สองใช่ไหมครับก็คือ เอฟ สอง เนาะนะครับหารด้วยพื้นที่หน้าตัดนะครับของตำแหน่งที่สองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ สอง ส่วน เอฟ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับเนาะอ่าพวกเราลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพื้นที่หน้าตัดนะครับอ่าเอาเป็น diameter เนาะหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของอ่าตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเล็กกว่าตำแหน่งที่สอง สองเท่าเนี่ยนะครับเนาะค่าแรงนะครับอ่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับก็คือจะน้อยกว่านะครับค่าแรงนะครับ เอฟ สอง เนี่ยกี่เท่าอ่าพวกเราลองคิดดูนะครับอ่ากรณีของข้อนี้นะครับก็คือเป็นกระบอกเนาะกระบอกเนี่ยนะครับก็คือเป็นพื้นที่หน้าตัดที่เป็นวงกลมนะครับพื้นที่หน้าตัดวงกลมเนี่ยนะครับเราก็น่าจะทราบดีว่ามีค่าเท่ากับพายส่วนสี่ d ยกกำลังสองใช่ไหมครับอ่า เอ สอง ก็คือเป็นพายส่วนสี่คูณอยู่กับ ดี สอง ยกกำลังสองใช่ไหมครับก็หารด้วย เอ หนึ่ง ก็คือพายส่วนสี่ ดี หนึ่ง ยกกำลังสองเราจะเห็นว่า ดี สอง ส่วน ดี หนึ่ง เนาะทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า ดี สอง เนี่ยนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสองเท่าของ เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับอ่าเพราะอ่าของของ ดี หนึ่ง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ดี หนึ่ง กับ ดี หนึ่ง ตัดกันเนาะก็จะเหลือเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับแต่ว่าต้องมีการยกกำลังสองด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นครับแรง เอฟ สอง จะน้อยกว่า อ่า นะ อ่า ดี สอง เป็นสองเท่าเนาะ <laughs> โทษทีนะครับ ดี สอง เป็นสองเท่าของ ดี หนึ่ง เนาะอ่าตรงนี้ก็จะข้างบนจะกลายเป็นสี่เนาะนะครับแล้วก็ เอฟ สอง เนี่ยก็จะเท่ากับสี่เท่าของ เอฟ หนึ่ง นั่นเองหรือพูดง่ายๆคือ เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ เอฟ สอง ส่วนสี่เนาะหรือพูดง่ายๆคือประหยัดแรงไปถึงสี่เท่าด้วยกัน นะครับอันนี้คือกฎของปาสคาลเนาะนอกจากนี้ครับเราลองดูตัวอย่างข้อนี้ครับ เมื่อกี้นี้เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าแรงเนี่ยนะครับอ่าความดันเนี่ยจะกระทำทุกทิศทุกทางเลยนะครับ ก็คือไม่สนว่ารูปทรงมันจะเป็นยังไงเนาะขอแค่เป็นของไหลชนิดเดียวกันและอยู่ที่ระดับเดียวกันเนาะนะครับอย่างข้อนี้นะครับพวกเราน่าจะตอบกันได้นะครับว่าตำแหน่ง A B C D E F G เนี่ยนะครับจุดไหนมีความดันมากกว่ากันหรือ ทั้งหมดนี้ความดันเท่ากันครับ อาจารย์เชื่อว่าพวกเราสามารถตอบได้ครับว่า ณ ตำแหน่งเดียวกันเนาะนะครับทุกจุดจะต้องมีความดันเท่ากันแต่ว่าต้องเป็นของไหลชนิดเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับตำแหน่ง A B C D E F G จะมีความดันเท่ากันครับ อ่าส่วนกรณีของตำแหน่ง H และ I นะครับแน่นอนครับตำแหน่งเดียวกันก็จริงครับแต่ว่า ตรง H เนี่ยนะครับมันมีของไหลที่เป็น Mercury ด้วยนะครับซึ่งก็คือประหลอดเนาะซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าประหลอดเนี่ยมันหนักกว่าน้ำถึง สิบสามจุดหก เท่านะครับเพราะฉะนั้นความดันที่ตำแหน่ง H เนี่ยนะครับก็คือควรจะต้องมากกว่าความดันที่ตำแหน่ง I อ่านะครับอันนี้คือ พื้นฐานเนาะนะครับแล้วกรณีของความดันเนี่ยนะครับอ่าความดันนะครับเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าความดันเนี่ยนะครับก็จะเป็นความดันเกจเนาะความดันเกจเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ P absolute เนาะลบด้วย P เอ ที เอ็ม นะครับหรือพูดง่ายๆคือ P absolute ก็เท่ากับ P gauge บวก P เอ ที เอ็ม นั่นเองโดยทั่วๆไปแล้วนะครับเราจะใช้ค่าเป็น P absolute เนาะนะครับแต่เวลาค่าที่เราอ่านค่าจากเกจ pressure เนี่ยนะครับเราจะอ่านค่ามาเป็น P gauge เนาะซึ่งเป็นความดันที่หัก นะครับความดัน เอ ที เอ็ม ออกไปนั่นเองเราจะสังเกตว่าเอ๊ะก็ที่ความดันปกตินะครับบรรยากาศเนี่ยนะครับ pressure เนาะแล้วตัวเกจ pressure จะอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้คือลักษณะของ gauge pressure เนาะคือเป็นความดันที่หักนะครับความดันบรรยากาศออกไปแล้วนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น vacuum pressure นะครับ vacuum pressure เนี่ยนะครับก็คือเท่ากับ พี เอ ที เอ็ม เนาะลบด้วย P absolute นั่นเองนะครับก็คือ P vacuum นะครับหรือความดันสุญญากาศเนี่ยนะครับเป็นการวัดความดันที่ต่ำกว่าความดันบรรยากาศทั่วไปนั่นเองนะครับ ก็เลยส่วนใหญ่ค่า P vacuum เนี่ยนะครับจะมีค่าติดลบนะครับ เราลองดูตัว gauge pressure นะครับ ตัว gauge pressure เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบเลยนะครับ ก็คือเป็น gauge pressure ปกตินะครับ ก็คือเริ่มจากศูนย์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นกี่บาร์นะครับ อาจจะเป็นศูนย์ถึงสิบบาร์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาครับตัว vacuum gauge pressure ครับอ่าหรือว่า vacuum pressure gauge ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับก็คือจะเริ่มที่ศูนย์แล้วก็กลายเป็นลบ อย่างเช่นเนาะลบห้าลบสิบลบสิบห้าไล่ไปถึงลบสามสิบเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะค่าจะเป็นลบเพราะว่ามันเป็น vacuum gauge หรือว่าเป็นความดันสุญญากาศนั่นเอง คือต่ำกว่าความดันบรรยากาศทั่วไปนั่นเองครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับก็คือเป็น dual scale นะครับ ก็คือเป็นกรณีที่ความดันเนี่ยนะครับ สามารถตัว gauge pressure ตัวนี้ครับ สามารถที่จะอ่านค่าได้นะครับ ทั้งกรณีที่เป็นอ่าเป็นบวกแล้วก็เป็นลบที่เป็น vacuum gauge เนาะอันนี้คือเป็น gauge pressure ปกติเนาะกับตัวนี้เป็น vacuum gauge เห็นไหมครับ คือมันอ่านค่าได้นะครับ ทั้งบวกทั้งลบเลยนะครับอ่าซึ่งส่วนใหญ่นะครับเมื่อกี้นี้ที่พูดถึงเนาะก็คือเป็นอ่าเราจะใช้ท่อบูดองนะครับเนาะเป็นท่อบูดองนะครับในการอ่าพอความดันมันสูงขึ้นครับ ก็มาขยับกลไกเนาะทำให้ตัวมิเตอร์วัดนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเนาะอันนี้ก็จะมีหน้าปัดนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราย้อนกลับมาที่อุปกรณ์การทดลองของเรานะครับ อุปกรณ์การทดลองนะครับ เราก็จะมีนะครับ เราจะใช้ด้วยน้ำหนักเนาะตัวนี้เรียกว่า dead weight tester นะครับ เราก็จะมีหนึ่งเลยก็คือกระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบพร้อมด้วยลูกสูบนะครับ ที่ทำด้วยสแตนเลสเนาะนะครับ ซึ่งได้ผ่านการกลึงนะครับ ที่มีขนาดที่แม่นยำแล้วนะครับ โดยที่เขาให้พื้นที่หน้าตัดมาแล้วนะครับ ก็คือมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตารางมิลลิเมตรนั่นเอง แล้วก็ตัวลูกสูบเนี่ยนะครับ ก็จะมีน้ำหนักนะครับ มีมวลอยู่แล้วเนาะก็คือเท่ากับ ห้าร้อย กรัมนะครับ แล้วก็จะมีตุ้มน้ำหนักด้วยนะครับ ตุ้มน้ำหนักเนี่ยก็จะมีแบบ สองพัน กรัม หนึ่งอันครับ มี หนึ่งพัน กรัมนะครับ สาม สามอัน แล้วก็จะมี ห้าร้อย กรัม สองอันนะครับ โดยก็จะมีอ่าแท่นติดตั้งเกจวัดนะครับ ความดันเนี่ยพร้อมกับตัวเกจนะครับขนาด สี่ นิ้วเนาะตัวนี้เป็นเกจ pressure ขนาด สี่ นิ้วนะครับ อยู่ในช่วงของอ่าศูนย์นะครับอ่า ศูนย์ถึงสามจุดห้า เนาะกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของ ท่อนะครับระหว่าง ลูกสูบอัดแรงดันนะครับกับแท่นติดตั้งเกจวัดความดันด้วยนะครับแล้วก็มี ตัวท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ พร้อมแท่นวางนะครับที่มีสกรูปรับระดับด้วยนะครับอันนี้นะครับแท่นวางตัวนี้เนาะสามารถปรับระดับได้นะครับซึ่งก็จะมีที่เราเรียกว่าระดับตาไก่เนาะบอกอยู่นะครับเวลาที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับเราก็ต้องมีการเซตนะครับตัวตาไก่เนี้ยนะครับให้อยู่กึ่งกลางก่อนเนาะเพื่อที่จะให้ระดับมันอยู่ที่ เรียกว่ามีระดับที่มันคงที่นะครับเนาะเรียบนะครับ พร้อมที่จะทดลองนั่นเอง นะครับทีนี้วิธีวิธีการทดลองครับเราก็จะมีหนึ่งเลยนะครับคือ วาง นะครับในส่วนของแท่นอุปกรณ์นะครับการทดสอบลงบนโต๊ะนะครับพร้อมกับการปรับสกรูนะครับให้ได้ระดับเนาะก็คือให้เราดูจากตัวตาไก่นะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับเราปรับสกรูนะครับจะมีสกรูอยู่ที่ด้านใต้ของตัวเพจตัวนี้เนาะนะครับให้เราปรับให้ตาไก่เนี่ยนะครับ อยู่ตรงกลางเนาะนะครับให้ได้ระดับนะครับจากนั้นทำการติดตั้งเกจวัดความดันนะครับที่จะนำมาทดสอบ นะครับบนแท่นติดตั้งเกจครับ เราก็ทำการถอดลูกสูบออกนะครับจากกระบอกสูบนะครับแล้วก็ให้เราใส่น้ำนะครับ ให้เกือบเต็มกระบอกสูบ นะครับ จากนั้นนะครับให้เราค่อยๆใส่เนาะใส่ลูกสูบนะครับลงไปในกระบอกสูบนะครับค่อยๆใส่นะครับ จากนั้นนะครับตัวลูกสูบเนี้ยนะครับก็คือจะมีมวลอยู่แล้วเนาะใช่ไหมครับจำได้อยู่ใช่ไหมครับว่าคือ อ่าห้าร้อยกรัมนะครับหรือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมเนาะนะครับ อ่า นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเพิ่มน้ำหนักนะครับเนาะ เป็น ครั้งละ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะครับเราก็ทำการบันทึกค่าที่เราอ่านได้จากเกจวัดความดันนะครับโดยที่เราใช้สมการในการคำนวณเนี่ยนะครับก็คือใช้สมการ P นะครับเนาะใช้สมการ P นะครับเท่ากับ อ่า F ส่วนด้วย A นั่นเองนะครับแต่ในที่นี้นะครับตัว F เนี่ยนะครับเอ่อเราใช้เป็นมวลเนาะอ่าเอาก็คือแทนค่าด้วยกิโลกรัมไปก่อนนะครับแล้วก็หารด้วย อ่า พื้นที่นะครับซึ่งก็คือเป็น ตารางเซนติเมตรนะครับแต่ว่า ตัว พื้นที่หน้าตัดเนี่ยครับโจทย์ให้มาแล้วเนาะก็คือตัว แลบ เนี่ยมันมีขนาดมาให้แล้วนะครับคือสองร้อยห้าสิบตารางมิลลิเมตร นะครับซึ่งเราก็จะต้องมีการแปลงค่าด้วยนะครับเนาะ อ่าทีนี้มาดูในส่วนของตารางบันทึกผลการทดลองครับ ตารางบันทึกผลการทดลองเนี่ยก็จะมีน้ำหนักนะครับที่กดบนลูกสูบเนาะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า นะครับไล่ไป หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง จนถึง สี่ กิโลกรัมนะครับแล้วก็พื้นที่หน้าตัดของลูกสูบนะครับ ก็ ใช้ที่นะครับเป็นอ่าก็คือเท่าเดิมเลยเนาะครับก็คือ สองร้อยห้าสิบ ตารางมิลลิเมตรแต่เราต้องแปลงให้เป็นตารางเซนติเมตรนะครับซึ่งมันก็จะคงที่เนาะ และค่าความดันครับอ่าพอเราทำการเพิ่มมวลแล้วเนี่ยค่าความดันที่อ่านค่าจากตัวเกจ pressure เนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะค่าความดันตรงนี้จะเป็นค่าความดันที่ได้จากการคำนวณเนาะนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นค่าความดันที่อ่านได้จากเกจ pressure นะครับเสร็จแล้วเราก็คำนวณค่าความคลาดเคลื่อนนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนครับ อ่านะครับอันนี้คือตารางบันทึกผลการทดลองนะครับจากนั้นให้เราทำการ อ่าเอามาพอตกราฟเนาะโดยแกน x เนี่ยนะครับก็คือเป็นอ่า ก็คืออ่าแกน x จะเป็นมวลเนาะนะครับส่วน แกน y เนี่ยนะครับก็คือ อ่า แกน y เนี่ยนะครับก็คือเป็นความดันที่อ่านได้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันเนาะว่า ค่าที่ได้จากทางทฤษฎีกับค่าที่เราอ่านได้จากความดันเนี่ยนะครับเป็นยังไงเนาะมี slope เท่าไหร่นะครับ โดย slope เนี่ยนะครับเราสามารถหาค่าได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเท่ากับ delta y หารด้วย delta x นะครับเนาะ แล้วก็เส้นที่เราตีเนี่ยนะครับจะต้องเป็นเส้นที่อ่าผ่านจุดนะครับทุกจุดเนาะนะครับส่วนใหญ่เราใช้หลักการของ least square method เนาะคือให้เส้นเนี่ยนะครับมัน อ่าชิดจุดทุกจุดนะครับให้มากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วเราก็ค่อยหาค่าความชัน นะครับผม อ่าซึ่งเราก็จะทราบกันดีครับว่าค่าความชันเราก็คือมีค่าเท่ากับ y เนาะสมมติเป็นความดันอ่าค่าความชันออกมาในรูปของเส้นตรงนะครับ y เท่ากับ mx บวก c เนาะซึ่ง y เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวแปรตามเนาะก็คือเป็นค่า pressure ใช่ไหมครับ เนาะ อ่า ส่วนอ่าในส่วนของค่า x นะครับก็คือเป็นตัวแปรต้นของเราเนี่ยก็คือเป็นมวลใช่ไหมครับ แล้วก็ m เนี่ยนะครับก็คือเป็นความชันของกราฟส่วน c เนี่ยนะครับก็คือเป็นจุดตัดแกน y นะครับจุดตัดแกน y นะครับ ซึ่งจุดตัดแกน y เนี่ยก็คือเป็นจุดที่ x มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยเราสามารถหาค่าได้ครับในการทดลองเนี่ยนะครับเราก็จะมีการคือเราจะไม่ทำแค่ครั้งเดียวเนาะเราก็จะมีการทดลองสามซ้ำนะครับแล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยกันนะครับ โดยที่ค่าเฉลี่ยนะครับเราใช้ตัวย่อเป็น x bar เนาะก็เท่ากับผลรวมของ อ่าข้อมูลนะครับทั้งหมดเนาะนะครับ หารด้วยจำนวนนะครับของข้อมูลนะครับซึ่งในที่นี้คือสามเนาะนะครับเราก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมานะครับ ส่วนค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ หรือ ค่า error เนี่ยก็คือเท่ากับ xt เนาะลบด้วย xm นะครับ ซึ่ง xt ก็คือเป็น ค่าที่ได้จากทฤษฎีนะครับ ลบด้วยค่าที่เราได้จากการวัดนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะครับจะต้องอยู่ภายใต้ของค่าสัมบูรณ์ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือค่าจะออกมาเป็นบวกนะครับ ถัดมาครับคือเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ error นะครับ เปอร์เซ็นต์ error เนี่ยสามารถหาได้จากค่า absolute ของ xt ก็คือ ค่า x ที่ได้จากทฤษฎีเนาะลบด้วยค่า x ที่ได้จากการวัดนะครับ แล้วก็หารด้วยค่า x ที่ได้จากทฤษฎีนะครับ แล้วก็มาคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะครับ และนี่ก็คือ lab นะครับ การเปรียบ วัดความดันเนาะหรือว่า pressure gauge calibration ครับผม สวัสดีครับ